สุดยอดโปรแกรม แม่นที่สุดในประเทศไทย ไม่มีใครกล้าและบ้าทำแบบบังแน่นอน ไม้ละ1 ล้านกับสูตรแฮกวัน อยากมีเงินเก็บ ไม่อยากโดนหลอก โดยสูตรกระจอก ทักมาหาบังแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอีกต่อไป บังมั่นใจสูตรตัวนี้มากแฮกวันบังจะมาแทงไม้ละ1 ล้านบาท1 ล้านบาท โดยโปรแกรมแฮกวันบังจะเข้า M168 โปรแกรมตัวนี้คมชัดลึก ใครมองหาโปรแกรมที่แม่นยำที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้บังขอแนะนำตัวนี้แฮกวันเราเลือกห้องที่มีอัตราการชนะ 100% จะเพิ่มความมั่นใจและแม่นยำมากๆ สูตรบอกให้รอสูตรนะครับ เราต้องรอสูตรนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่ะสูตรบอกให้ไป banker บังแทงไม้ละ1 ล้านบาทนะครับ ถ้าให้บังมาวัดดวงนะครับ บังไม่กล้าแน่นอนนะครับ บังมั่นใจโปรแกรมแฮกวันบังเลยกล้าที่จะแทงไม้ละ1 ล้านบาท ไม้ละ1 ล้านบาท บังขอแค่2ไม้เท่านั้นครับ บังขอแค่2ไม้เท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะว่าโปรแกรมแฮกวันตัวนี้นะครับ มันจะ100%อย่างที่บังพูดหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครบ้าแบบบังแน่นอน ไม่มีใครบ้าแบบบังแน่นอน บังมั่นใจโปรแกรมแฮกวันเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าบังจะออกอะไร บังมั่นใจว่าบังกินแน่นอน บังมั่นใจว่าบังกินแน่นอนเพราะโปรแกรมตัวนี้แม่นยำที่สุดในประเทศไทย อยากรวยเหมือนบังให้ตามบังมา เดือนนี้บังกินมา10 ล้านกว่า 10 ล้านกว่าบาทแล้วสี่แต้มกินสี่แต้มกินสี่แต้มกิน มาแล้วไม้แรก มาแล้วไม้แรก สุดยอดโปรแกรมแฮกวันสุดยอดโปรแกรมแฮกวันที่ดีที่สุดในประเทศไทย ไม้แรกบังกินมา 950,000แล้วนะครับทุกคน สูตรบอกให้ไป banker สูตรบอกให้ไป banker บังจะใส่ banker 1 ล้าน บังจะใส่ banker 1 ล้าน บังขอกินสองไม้ติด บังขอกินสองไม้ติด ให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าโปรแกรมแฮกวันตัวนี้ดีที่สุดในประเทศไทย ดูสถิตินะครับ ดูสถิติตรงนี้ 23 ไม้ติดยังไม่เคยแดงเลย 23 ไม้ติดยังไม่เคยแดง บังการันตีโปรแกรมแฮกวันตัวนี้ดีที่สุดในประเทศไทย ถ้าบังไม่มั่นใจ บังไม่กล้าแทงไม้ละ1 ล้านบาท บังไม่กล้าแทงไม้ละ1 ล้านบาทแน่นอน บังการันตี บังแต้มเดียว บังแต้มเดียว ชักมา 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 ชักมาก้าวหลังก้าวหลังก้าวหลัง บังกินสองไม้ติด โปรแกรมตัวนี้มันดีจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแฮกวันโปรแกรมที่ดีที่สุดในประเทศไทย บังพอแล้วสองไม้หยุด มาดูสถิตินะครับ มาดูสถิติตรงนี้ ไม่เคยแดงเลย ไม่เคยแดงเลย โปรแกรมสูตรบาคาร่าแฮกวันตัวนี้ บังมั่นใจที่สุดในประเทศไทยทำให้บังมีเงินเป็นสิบสิบล้าน โปรแกรมสูตรแฮกวันบังแนะนำห้อง M168 เป็นโปรแกรมที่แม่นยำที่สุดในประเทศไทย ห้องนี้ทำเงินให้บังกว่า 10 ล้านบาท บังเล่นอาทิตย์ละ 2 ล้าน บังเล่นอาทิตย์ละ 2 ล้าน ถ้าบังไม่มั่นใจสูตรบาคาร่าแฮกวันตัวนี้ บังไม่กล้าแทงไม้ละ 1 ล้านบาทแน่นอน บังไม่กล้าแทงไม้ละ 1 ล้านบาทแน่นอน ใครอยากรวยเหมือนบัง ทักมาหาบังเลย สูตรบาคาร่าแฮกวัน